วันนี้เรามาเปลี่ยนโซ่กันนะครับ อันนี้เป็นโซ่เส้นที่ผมใช้มาตั้งแต่ขึ้นโปรเจกต์ครั้งแรกนะครับ มันก็มีความยืดแล้วนะครับ อาการยืดนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ส่วนนี้เป็นเส้นปกตินะครับ เส้นใหม่ อันนี้ยังไม่ยืดนะครับ อันนี้ผมก็อุ้มใช้มานานมากแล้วนะครับ มันก็จะยืด ยิ่งยาวนะครับ ยิ่งยาวความยืดเนี่ย มันก็จะยิ่งมากนะครับ ถ้าตลอดทั้งเส้นเนี่ย ผมว่าน่าจะมีประมาณสักสิบเซนได้นะครับ แล้วมันจะไม่ค่อยเข้าเฟืองนะครับ นี่นะครับ อาการมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็อุ้มใช้โดยการทำให้มันหย่อนหน่อยเนาะ ถ้าตึงเนี่ยมันเสียงโซ่มันก็จะลั่นเป๊ะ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 เนี่ย ก็แสดงว่า มันไม่เข้าฟันแล้วนะครับ อันนี้เราต้องเปลี่ยนมันนะครับ แต่ถ้าเราทำหย่อนนะครับ มันก็ใช้งานได้ แต่มันโซ่มันก็จะหลุด หรือถ้าเราเอามาคล้องกับเฟืองใหญ่นะครับ มันจะไม่เข้าร่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เป็นเส้นใหม่นะครับ วิธีนับข้อโซ่นะครับ จับเรียงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็นับทีทีละสองนะครับ นับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก คูณด้วยสี่นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ สี่ สอง แปด เรานับได้หนึ่งร้อยสี่ข้อนะครับ แล้วก็บวก ไอ้ตรงปลายนี้อีกนะครับ หนึ่ง สอง บวกไปอีกสองข้อนะครับ ก็เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยหกข้อ อันนี้ผมซื้อมา โซ่นะครับ หนึ่งร้อยหกข้อนะครับ แต่ทีนี้โซ่เนี่ยมันก็จะไม่พอก็ใช้วิธีการซื้อมาสองเส้นแล้วก็ต่อเอานะครับ แล้วก็ตัดออก โอเค เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันนะครับ เราต่อโซ่ทั้งสองโซ่เข้าหาด้วยกันนะครับ ตัวปลดเร็วมีน้อยนะครับ ก็มีแค่ชุดเดียว เดี๋ยวเราวิธีการก็คือต้องถอดออกข้อหนึ่งนะครับ ถึงจะต่อด้วยกันได้ครับ เราโซ่ของเข้าระบบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการตัดครั้งสุดท้าย เพื่อเอาตัวปลดเร็วนะครับ ใส่นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาตัวปลดเร็วใส่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาตั้งโซ่ให้ตึงพอดีนะครับ รถที่เป็นระบบโซ่นะครับ ตัวตั้งโซ่มีความสำคัญ นะครับ เอาไว้สำหรับในการตั้งโซ่นะครับ ต้องมีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสองข้างนะครับสำหรับโซ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้มาประมาณ สาม ปีนะครับ ก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะยืด อาการจะยืดเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อแนะนำนะครับ ถ้าระบบนะครับ มีการทดอัตรา อัตราทดที่ดีนะครับ ใช้กำลังแรงในการฉุดน้อยนะครับ ก็จะทำให้ยืดอายุโซ่ได้มากขึ้นนะครับ ของผมนะครับ เป็นเฟืองสเตอร์ล้อนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด ฟันนะครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยก็ควรน่าจะมากกว่า ห้าสิบ ฟันนะครับ ก็สักประมาณสัก ห้าสิบสอง ฟันเนี่ยก็คิดว่าน่ากำลังดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวน้ำหนักตัวรถ ของแต่ละท่านด้วยนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ